สวัสดีนะครับเพื่อนๆ ชาวโซเชียลนะครับผมวันนี้มาพบกับผมอีกเหมือนเคยนะครับ วันนี้ ผมมีวิธีการ ล้างสารพิษในร่างกายนะครับผมวิธีการถอนพิษในร่างกาย พิษที่ว่านี้คือ พิษที่เราได้รับตลอดเวลาหมายถึง อย่างเช่นการกิน อาหารนะครับผมอย่างเช่นการกินผักหรือว่าปลาหรือว่าหมูอะไรก็แล้วแต่นะครับ ทุกอย่างเนี่ย มัน วิธีกรรมวิธีการผลิตของมันเนี่ยจะมีการใช้สารเคมีอย่างเช่นผักในตลาดเนี่ยผักในตลาดทั่วไปแน่นอนครับ จะต้องมี ยาฆ่าแมลง ถูกต้องใช่ไหมยาฆ่าแมลงยาเร่งโตอะไรอย่างเงี้ยนะครับ หมูไก่อะไรก็เหมือนกันนะบางทีก็ มีฉีดฮอร์โมนบ้าง บางทีก็ เขาเรียกว่าอะไรครับทำให้หมูมันสีมันสดๆอะ ประมาณนั้นนะครับผม ก็คือเรารับสารพิษอยู่ตลอดเวลา ถึงแม้ว่าเราจะเป็นคนกินน้อยทานน้อยก็ตาม แต่ว่าเวลาเราออกจากบ้านไปเนี่ย อากาศ มลพิษ คือทุกอย่างรอบตัวเราอะครับมันมีหมด ซึ่งมันเป็นเรื่องธรรมดา แล้วก็ มันก็จะสะสมในร่างกายเรานะครับ สะสมไปเรื่อยๆ บางทีก็อาจจะแสดงผลเป็นมะเร็งบ้าง หรือว่าเป็นโรคต่างๆบ้าง เป็นผื่นบ้าง นานาจิตตังเลยครับผม เพราะว่ามีเยอะมาก แต่วันนี้ผม จะนำพืชชนิดหนึ่งนะครับ ที่ผมใช้ทานเพื่อ เป็นการขับสารพิษในร่างกาย นั่นก็คือ นี่ผมต้องยก โอ้โห หนักมากเลยเพราะว่าผมใส่น้ำ เดี๋ยวผมเอาให้ดูแล้วกัน นี่ เห็นไหมครับ ทางนี้โอเค นี่ก็คือใบย่านางนะครับผม หลายๆคนรู้จักกันดีนะครับ โดยเฉพาะ เพื่อนๆชาวภาคอีสานนะครับ ใบย่านางเนี่ย ส่วนใหญ่ ทางชาวภาคอีสานเนี่ยนำมาประกอบอาหารเป็นพวก แกงเปลือกอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม ก็คือคั้นน้ำของมันออกมา ใช่ คั้นน้ำออกมานะครับ เพื่อมาทำอาหารนะครับ แต่ ลึกๆแล้วหลายคนไม่ค่อยรู้นะครับ ว่ามันมีสรรพคุณในการ ถอนพิษนะครับ ถอนพิษล้างสารเคมีในร่างกายนะครับ ก็คือตัวใบย่านางนี่แหละครับ เพื่อนๆลองไปหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตได้นะ ถ้าไม่เชื่อผม ก็คือใบของมันเนี่ยจะ ถ้าเรานำมาบดหรือว่าเคี้ยวเลยก็ได้นะครับ เด็ดแล้วก็เคี้ยวเลยนะครับ เคี้ยวเคี้ยวจนเหลือแต่กากเนี่ย แล้วก็ทิ้งกากไป ก็คือ มันมีสรรพคุณในการล้างพิษในร่างกาย แล้วก็ ช่วยมันมีไฟเบอร์ ช่วยในการขับถ่ายด้วยนะครับสำหรับ บางคนที่ควบคุมน้ำหนักอยู่นะครับผม ก็เพื่อนๆลองไปหาสรรพคุณได้ แต่วันนี้ผมจะมา ทำให้เห็นถึงวิธีการคั้นน้ำใบย่านางออกมานะครับ ซึ่งใบย่านางเนี่ยมันเป็นพืช ประเภทเถาอะครับ ก็คือถ้าเราเอาไปปลูกเนี่ยมันจะเลื้อยเกาะตามรั้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับ พันไปเรื่อยๆ ซึ่งผมก็ ว่าจะเอามาปลูกที่บ้านเหมือนกันนะครับ ก็ตามนี้ครับ เดี๋ยวก่อนอื่นเรามาดูอุปกรณ์ในการทำกันก่อนดีกว่านะครับ ว่ามีอะไรบ้างทำยากง่ายขนาดไหนนะครับ เพื่อนๆจะได้เตรียมกันถูกนะครับผม โอเคนะครับ ผมมาดูในส่วนของอุปกรณ์กันนะครับ ที่เราจะใช้ก็อันดับแรกก็คือตัววัตถุดิบเลย คือใบย่านางนะครับผม ขอย้ำอีกทีนะครับสรรพคุณของมันใช้ในการถอนพิษ แล้วก็ มันปลูกง่ายนะครับ มันทนต่อสภาพแวดล้อมนะครับ เราไม่ต้องไปฉีดยาอะไร มันก็โตเรื่อยๆนะครับผม แล้วก็เครื่องปั่น อันนี้ผม ใช้เครื่องปั่นแบบธรรมดาเลยถูกๆเลยนะครับผม แล้วก็จะมี <coughs> กะละมังครับ หากะละมังสักใบหนึ่งนะ ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ผ้าขาวบาง เพื่อที่เวลา เราปั่นแล้วเนี่ยครับ ก็พอปั่นให้มันละเอียดละเอียดหน่อย ไม่ถึงกับเละนะครับผม ปั่นแล้วก็มาใส่ในผ้าขาวบาง แล้วเราก็จะบีบคั้น น้ำยานางออกมา ก็คือมันคล้ายๆกับการเราคั้นกะทิอะนะครับผม คล้ายๆกัน เดี๋ยวผมจะ มาลองทำกันเลยดีกว่าเนาะ ครับผมมาถึง วิธีการทำนะครับน้ำใบย่านางกันนะครับผมก่อนอื่นให้เพื่อนๆเด็ดใบมานะครับ เด็ดใบมา เอามาซ้อนๆกันนะครับ แบบนี้เลย อันนี้ผมเด็ดไว้แล้วส่วนหนึ่งนะครับ เพื่อว่าจะทำให้ดูเป็นตัวอย่าง แต่ปกติเนี่ยเวลาผมทานนะครับผมจะเคี้ยวใบสดๆไปเลย เพราะว่า <laughs> ผมไม่ค่อยชอบความยุ่งยากเท่าไหร่นะครับผม แต่ถ้า เพื่อนๆคนไหนว่าง แล้วก็ในกรณีที่มันมีเยอะแล้วเราไม่ได้ปลูกเอง ในกรณีที่เราซื้อมาเยอะๆนะครับผม แล้ว คือถ้าเราทิ้งไว้นานๆเนี่ยเดี๋ยวมันจะเหี่ยว ก็คือ มาทำวิธีนี้ก็คือโดยการ คั้นมันไว้นะครับผม คั้นใส่ขวดไว้แล้วก็ไว้ทานวันหลังได้นะครับ ก็ทำวิธีนี้เลย เราก็เด็ดใบย่านางมา จำนวนหนึ่งนะครับผม เอาตามแล้วแต่เพื่อนๆก็ได้นะครับผม จากนั้นเราก็หั่น ผมบอกตรงเลยนะ <laughs> ผมไม่ค่อยถนัดไอ เรื่องการใช้มีดหรือว่าการเข้าครัวอย่างเงี้ยนะครับ ผมไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ ก็จะทำให้ดูเป็นตัวอย่างแล้วกัน โอเค แต่ถ้าที่บ้านใครเครื่องปั่น แบบเครื่องปั่นดีๆนะครับผมเครื่องปั่นแบบ ซื้อมาแบบแพงๆหรือว่าเครื่องแยกกากก็ได้นะครับก็อาจจะใส่ไปเลยทั้งใบก็ได้นะครับอาจจะไม่มีปัญหาอันนี้ผม ก็คือส่วนใหญ่ที่หั่นเนี่ยบางทีเราต้องการให้มันละเอียดทั่วถึงกัน ทั้งเครื่องนะครับเวลาปั่นแล้วก็มันจะสามารถทำให้เราใส่ได้ในปริมาณเยอะๆด้วยนะครับผม ก็เพื่อนๆหั่นประมาณนี้ครับ แล้วก็ใส่เครื่องไปเลย แล้วก็หั่นอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับจนกว่าจะเต็มแล้ว เดี๋ยวเราก็เอาไปปั่นกันซึ่งเดี๋ยว การปั่นเป็นยังไงก็เดี๋ยวเราไปดูกันในช่วงหน้านะครับซึ่งผมก็ ต้องบอกเหมือนกันว่านี่ก็เป็นครั้งแรกที่ทำนะครับผม ที่ <laughs> ทำให้เพื่อนๆได้ดูกันเป็นครั้งแรกของเพื่อนๆแล้วก็เป็นครั้งแรกของผมด้วยนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเรา ติดตามดูกันต่อไปนะครับผมโอเคนะครับขั้นตอนต่อไปเมื่อเพื่อนๆนะครับ ซอย ใบยะนางใส่เครื่องปั่นเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะมาเตรียมปั่นกันนะครับโดย เราจะใส่น้ำไปด้วยนะครับเพื่อช่วยในการปั่น ใส่เข้าไป ประมาณครึ่งหนึ่งก็ได้ครับ โอเค จากนั้นก็ปั่นกันเลยนะ โอเคเรียบร้อยแล้วครับ แนะนำนะครับสำหรับบางบ้านที่ ไม่อยากซื้อเครื่องปั่นนะครับสำหรับบางบ้านที่ยังไม่มีนะครับผมแนะนำให้ใช้เป็นครกก็ได้นะครับครกตำๆเอานะครับพอละเอียดแล้วก็เอามาคั้นเอานะครับโอเคนะครับเมื่อเราได้แบบนี้แล้ว เดี๋ยวเราก็เอาไปเทใส่ผ้าขาวบางนะครับผมแล้วก็คั้นกันนะครับ ต่อมานะครับ ขั้นตอนจะเรียกว่าเป็นขั้นตอนสุดท้ายเลยก็ได้นะครับผมเวลาเราปั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แบบนี้ กลิ่นเหมือนใบฝรั่งนะ ต้องลองไปหาดูกันเองนะ มันไม่แย่นะครับผม อย่าคิดว่ามันจะแย่นะครับ หมายถึง อย่าไปคิดว่ามันจะขมหรือว่าอะไรนะครับ ผมเคยลองทานแล้วมันทานง่ายมากนะครับ โอเค เราก็เทเข้าไปบนผ้าขาวบางเนี่ยนะครับ จริงๆไม่ต้องเททีเดียวหมดก็ได้นะครับผม พอดีของผมเมื่อกี้มัน หล่นพรวดไปเลย จากนั้นเราก็มาทำการคั้นกันครับ จากขอบ อันนี้ผมใช้2ชั้นนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆจะใช้ชั้นเดียวก็ไม่เป็นไรนะ พอดีซื้อมาหลาหนึ่งมันเยอะมาก อันนี้ตัดไปเยอะแล้วเหมือนกันนะครับ ผมซื้อมาหลาละ25 บาท โอเค จากนั้นเพื่อนๆบิด พอรูปแล้วบิดอย่างนี้นะครับ บิดไปเรื่อยๆ เห็นไหม โอ้โห โอเค เห็นไหมฮะ โอเค เห็นไหม มันจะออกมาแล้ว เราก็จะได้น้ำใบย่านางนะครับ ง่ายๆเลยไม่ยาก ส่วนกากมันที่เหลือนะครับ เพื่อนๆจะเอาไป ใส่ทำเป็นปุ๋ยหมักก็ได้นะ ก็เดี๋ยววิธีทำปุ๋ยหมักเนี่ย เดี๋ยววันหลังผมจะมาสอนทำให้ดูกันเนาะ มันไม่ยากอะไรเลยครับ เราทำอยู่ภายในบ้าน แล้วก็แนะนำอย่าลืมล้างมือนะครับ <laughs> ตรงนี้สำคัญเลย โอเค เรียบร้อย นี่เราก็จะได้แล้ว น้ำใบยะนาง เดี๋ยวผมจะลองทานให้ดูนะครับ ว่ามันโอเคไหม เพื่อนๆเห็นแล้วอย่าเพิ่งกลัวกันนะครับ มัน น้ำสีเขียวน้ำจากใบไม้นี่แหละ ธรรมชาติเหมือนกันนะครับผม โอเคนะครับ เพื่อนๆมันก็ ไม่ยากใช่ไหม ไม่ยากอย่างที่คิดนะครับ ถ้าเพื่อนๆคิดว่ายากผมแนะนำกินใบสดๆไปเลยดีกว่านะครับ มันง่ายที่สุดแล้ว แล้วก็ ไม่ต้องผสมน้ำอะไรด้วยนะครับผม นี่ได้มาแล้ว อันนี้เอามาชิมนิดนึง จริงๆมันจะใสนะครับ มันจะใสถ้าฟองมันหมดแล้วเนี่ย มันจะใสเลย กลิ่นใช้ได้ แหมผมแกล้งไปงั้นแหละครับ จริงๆมันไม่ได้แย่นะครับ รสชาติมันดีนะ ผมลืมบอกไปอย่างนึงคือใบย่านางเนี่ยมันเป็นฤทธิ์เย็น มันจะช่วยดับฤทธิ์ร้อนได้ด้วยนะครับ ฤทธิ์ร้อนก็คืออย่างเช่นอย่างบ้านเราเนี่ยทานอาหารฤทธิ์ร้อนกันเยอะ ก็คือ พริกบ้างกาแฟบ้าง คือมันจะทำให้ร่างกายแบบภายในร้อนนะครับ บางคนก็จะเป็นแผลที่ปาก เป็นแผลร้อนในนึกออกไหม ผมว่าทุกคนต้องเคยเป็นอ่ะ อยู่ในประเทศนี้ต้องเป็นแน่ๆ โอเค มันก็ช่วยได้นะครับ ช่วยได้เยอะ แล้วก็ ป้องกันโรคหลายๆอย่างนะครับ โรคหัวใจ โรคกระเพาะ โอ้เยอะแยะนะครับ เพื่อนๆลอง ไปอ่านดูในกระปุกมีบอกนะครับ เว็บไซต์กระปุก โอเค มาชิมกันเลยดีกว่านะ โอ้ขนลุกเลย มันก็รสชาติโอเค ไม่ได้ขม ไม่ได้อะไรเลยนะครับ ความรู้สึกของผมเนี่ยมันเหมือน รสชาติมันเหมือนฝรั่งอะ ฝรั่งเป็นลูกนะ ไม่ใช่เป็นคนนะ ฝรั่งอะ เหมือนลูกฝรั่งอะ นั่นแหละครับ กินง่าย โอเค ส่วนใครคิดว่ามัน ไม่ชอบรสชาตินี้คุณอาจจะเติม น้ำตาลไปก็ได้นะครับ หรือว่า คุณอาจจะ เอาใบเตยนะครับผม ใบเตยไปต้มกับน้ำร้อน ใบเตยไปต้มกับน้ำร้อนนะครับ แล้วก็น้ำนี้มาใส่ตอนปั่นก็ได้ หรือว่าใส่น้ำตาลเพิ่มไปก็ได้นะครับผม มันก็จะทานง่ายขึ้นอีกหน่อย แต่ผมชอบแบบนี้ ผมว่ามันได้ครบ แล้วก็ ให้ดีนะ ทำทานทุกวันเลยนะครับ ทำสดๆ ปลูกไว้ในบ้าน แล้วก็ไปเด็ดมาสัก 30-40 ใบนะครับผม แล้วก็เอามาปั่นมาคั้น สุดยอดเลยคุณ สุขภาพดีมากนะครับ ก็ยังไงก็ฝากไปลองกันนะครับผม สิ่งดีๆเอามานำเสนอให้นะ ขออีกนิดนึง โอเคจริง โอเคจริงอะไรจริงนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ขอบคุณนะครับ เพื่อนๆที่ติดตามกันมา แล้วก็ถ้าเกิดมีข้อสงสัยตรงขั้นตอนไหนนะครับผมสามารถคอมเมนต์ถามกันได้เลยนะครับ ผมรอตอบตลอด ผมว่างมาก เป็นฟรีแลนซ์ว่างมาก โอเคนะครับ โอกาสหน้าจะ มาทำอะไรให้ดูกันยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับผม นะครับ ช่วยๆติดตามกันด้วยนะครับผม โอเคครับ สำหรับวันนี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี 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 อยู่คนเดียวจะสวัสดีใคร โอเค